ป้าด พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้
<laughs>
น้องเดียร์ไล่เห็นคลิปคลิปหนึ่ง แม่ เจ้าเชื่อบ่ มื้อนั้นเฮาเห็นหั้นเครื่องบินใส่ คันบ้านเฮาเอิ้นใส่ปุ๋ยเนาะ
แม่น
ใส่ปุ๋ยอ้อยเนาะ
แม่น
มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องเดียร์ไปเห็นเครื่องที่อัตโนมัติใส่ปุ๋ยข้าว บัดนี้บ่แม่นเครื่องบินตัวนั้นแม่ แบบต่างตัวนั้นเฉพาะแต่ใส่อ้อยอย่างเดียว เจ้าเชื่อบ่ว่ามีคักกว่านั้นอีก
บ่
เป็นหยังเจ้าคือบ่เชื่อ
ขนาดตัวนั้นยังคักกว่าแฮงเลย
ว่าสิมีคักกว่านั้นอีก
ช่างสิว่าคักกว่าตัวนั้นอีก
เจ้าเชื่อบ่ เจ้าคิดว่าคนไทยสิใส่ปุ๋ยนี่แบบเอามือหว่านเอาบ่ หรือว่าใส่แบบบินอยู่เทิงพุ้น สาน้ำมีน้ำจากๆ ออกมา
โอ้ย มีแต่ปุ๋ยน้ำ
เจ้าเชื่อบ่ว่ามีคนไทยใส่อัตโนมัติ แบบนานี่สิเป็น 100 ไร่ 1,000 ไร่ก็กดเอาในมือนี่สามารถใส่ปุ๋ยเฮาได้เอง
บ่เชื่อ
จะได้คือบ่เชื่อ
บ่มี
คิดว่ามันบ่มีอยู่จริง
แม่น
ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง น้องเดียร์เลยไปเห็นแบบคนไทยน่ะ คือมาผลิตออกมาคักแท้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะได้ก็บ่เชื่อแน่นอน
บ่
เห็นแล้วคันว่าแม่นความข่อยนี่อยากไปแฮงบ่
อยากไปเบิ่ง
อยากไปเบิ่ง สิไปถามคนไทยว่าจั่งใด
คือว่าผลิตคักแท้ ว่าผลิตอยู่ไส
โอ้ คือว่าผลิตคักแท้ โอ้ มื้อนี้แม่น้องเดียร์บ่เชื่อสายตาเนาะ คิดว่าลูกสาวนี่เว้าใหญ่เว้าขี้โม้แม่นบ่แม่
แม่น
ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นน้องเดียร์ก็ต้องกราบขออนุญาตทางเจ้าของช่องเด้อ ที่น้องเดียร์จะนำคลิปนี้มารีแอคชั่นต่อเนาะ ชื่อช่องการชาวนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่มีใบพิณสี่ห้าใบ เชื่อบ่แม่
บ่เชื่อ
บ่เชื่อแม่น้องเดียร์ว่ะ เห็นก่อนว่าซั่น ไปพ่อแม่พี่น้อง พร้อมๆ ใจเต้นแฮงบ่ตอนนี้
แม่น
แม่นว่าซั่น ไปพ่อแม่พี่น้อง เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้แม่เบิ่ง
เข้านาด้วยครับ
ว่ามันสิคักส่ำใด บอกเลยว่าแม่น้องเดียร์ได้แน่นอน เด้ พอแต่ใส่ปุ๋ยจะเบิ่ง ตัวนี้บ่แม่นเครื่อง บ่แม่นเครื่องบิน
โคตรกว้าง
มีแต่ใบพิณกับกระถัง และสามารถใส่ปุ๋ยได้ทั่วที่ทั่วแดน
บ่มีคนขับ
บ่มีคนขับอีก
ไปเอง
ไปเองอีก โอ้ แม่น้องเดียร์
นี่ครับ นี่พอดีไหมครับเนี่ย เหลืออีกสองเส้นครับเนี่ย สีเหลือง
นี่ดิ
ปุ๋ยเหลืออีก พอดีครับ เนี่ย เราต้องคิดคำนวณให้เขาบ่อยๆ แล้ว ปุ๋ยในนาจะค่อนข้างที่จะออกมาเสมอครับ
นี่
จะไม่มีตรงไหนงามกว่ากันครับ
ใส่อัตโนมัติ
นี่ครับ ที่ว่าปุ๋ยเหลือประมาณ
เจ้าเชื่อแล้วบ่ 30 บัดนี้แม่
30
บ่เชื่ออยู่บ่
เหลืออีกสองเส้น พอดีเลยเนี่ย
เริ่มอยู่ว่าซั่น
พอดี
งามเลย พี่น้อง
ไปปึ๊ด
จะได้คือว่า
เสร็จ
แม่ว่าเขาเห็นมันบินอยู่ตรงนี้
โจ๊ะ
นี่ดิ
ต้องประมาณนี้ ไม่ใช่หว่านไปปุ๋ยเหลือเป็นกอง หรือปุ๋ยขาดก็ไม่ได้นะ บางคนเขาซื้อมา <laughs> เอาบางทีซื้อมาก็อยากหว่านเท่านั้นนะตา
เขาเจ้ากำลังวัดแผน
ซื้อมาห้าแล้วหว่านไปแปด แจ่มเลย
เดี๋ยว กว้างแล้วนี่เมื่อกี้หน้าเขา
ที่ถือว่าใกล้เคียง
โอ้งาม
เจ้าอู้งามเนาะแม่
ก็นี่ครับ แบตผมก็จะใช้แล้วผมเปิดแอร์อะไรนี้นะครับ
6 เมตรจะจักบ่6เมตร
เรารู้อยู่ว่าพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยครับเขาไม่ชอบความร้อนสูงเหมือนโทรศัพท์เราถ้าร้อนจะจอดำเลย
6 เมตรนี่มันเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง นี่เขาเจ้ากำลัง
แล้วก็เวลาเราบินไม่รู้ส่วนตัวผม
โอ้ข้าวเพิ่นน่ะ
ตอนผมซื้อผมถามข้อเสียอย่างเดียวผมไม่เคยถามข้อดี
อันนี้เขาเจ้าตักเป็นไดเป็นไดแม่นบ่มันออกมาเป็น
ผมถามสาเหตุการตกคืออะไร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 เงี้ย
อันนี้เขาเจ้าใส่ปุ๋ย
โอ้เขาได้ปุ๋ย
ส่วนหนึ่งมาจากแบต
เจ้าเชื่อบ่ว่าใส่ปุ๋ยเม็ดแม่
อุณหภูมิแบตร้อนเกิน ถ้าร้อนเกิน
แม่น
คักแท้เนาะแม่ตายน้องเดียเว้าผิดว่าใส่ปุ๋ยน้ำที่แท้ปุ๋ยเม็ด
55 องศายังไงก็ลงจอดเองครับที่ทำงานกันที่ลงจอดกลางนากันบ่อยๆบ่อยๆ
เป็นไปได้จั่งใดวะเนาะแม่
จริงๆไม่ต้องไปโทษระบบเขาอะไร
เก่งแท้เนาะ
หั้นแหละบ่อยากเชื่อเนาะว่าเม็ดมันสิลงไหลบ่เนาะ
ขนาดนั้นเขาทำมาดีแล้ว โทษตัวเราว่าเราเข้าใจการใช้งานของ
เขานี่เขาลำบ่วะ
ดำเอา
เขาอย่างแท้จริงหรือเปล่า
บ่ดำเขาเจ้าก็เอารถดำแหล้วบ่ได้
โอเค
งาม
เอามือดำ
เดี๋ยวไปลุยกัน
เนาะ
งาม
แล้วก็ดูแลให้ดี ผมจะใช้แบตไม่ลึก
แม่
คือ
นี่
ถ้า 40% ผมลงจอดแล้ว ผมไม่เอาแล้ว แล้วดูเอาเราจะปุ๋ยหมดตรงไหนเรามาลงหัวเนี้ยหัวเติมตลอดเลยครับ
นี่บินได้แม่บินได้เห็นบ่แม่
ลงบ่อยแต่ก็แบตก็ไม่เปลือง
อันเด้ๆๆแปลกแท้เนาะแม่
ดีกว่าเราแบกหนักไปทีเดียวครับ โดนเราก็ไม่แย่ด้วย
ใส่ปุ๋ยเป็นเม็ดนี่น่ะ ป๊าด จะงืดอะดีน่ะเด้ๆๆเห็นบ่หวานๆเด้ๆ
คักแท้เนาะ
เออ
เอามาใส่หมดเลย
เด้ๆอู้แม่
โอ้เป็นกำเป็นกำนี่
อันเด้อู้
ตอนนี้ผมใส่ไปทีละ30ใส่30
คนไทยนี่คิดได้จะได้ว่าจะมาเฮ็ดได้
<coughs> ขึ้นลงได้ 3 ครั้ง
คัน
เนาะ
แต่นี่รอบสุดท้ายแล้ว
ที่แม่แบบนี้มันก็สบายแล้วเนาะแม่
ใส่ไปเลย
แม่น
เห็นบ่เขาเจ้าแบบข้าวเขียวแล้วเขาเจ้าจั่งใส่เห็นบ่
แล้วเหลือแล้วก็บินเก็บ
บินได้ไปได้เลาะ
อู
ทาง้
พ่อพี่น้องสุดยอดแท้
ฟากทางนานี่ก็ได้มันไปนา
ความคิดการเกษตรของคนไทยน่ะเก่งกว่าคน
เหลือคาดเครื่องประมาณไม่พอ10 โล
เขาใส่ปุ๋ยอีกจังหวะ
ลาว คุยกับกระต่ายเด้
เออ
เอาไว้ซ้ำ
ปุ๋ยขาวๆอะเนาะ
แม่น
ที่ว่าซ้ำที่บ่อบาดาลนะ
โอ
แล้วจะฟ้าต่อบอดานแล้วก็มาฟากนี่ก็ได้สอ๊งเที่ยวก็ได้มาครับ
้คักแรงพ่อแม่พี่น้องเอ ยคือว่าเก่งแท้เดะคนไทยน่ะ
ทาง
ริมคลอง
เด้
ริมทางนี้ก็ได้ริมทางนี้ก็ได้
ปุ๋ยขาว
ริมหัวคะนานี่
เออ
เออปุ๋ยขาว
ริม น้ำ ยา
นี่เด้
ไหม
แม่น
ตามไปไว้ในรถ
ผู้ดีกับน้าเขาว่า
กระสอบต้องเก็บ
ครึ่งสอบผู้ดีกับน้าไหล่หนึ่ง
ทุกครั้งมันดูดเข้าไปพันใบพัด
โอ้มาใส่หลายแท้เนาะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวหล่น
โอ
เรา
้
ใส่หนึ่ง
ใส่ไป40 โล
โอ้ใส่
เด้โอ
10 โลแล้วก็ไป
หลาย้
นั่นแหละ
เก็บตรงนู้นก็เสร็จแล้ว
อันนี้แม่ ตัวนี้บ่แม่นเครื่องบินแต่สามารถใส่ปุ๋ยออกมาเป็นเม็ดได้
แม่นมันแบบว่าเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดคือเครื่อง
ป๊าด
เวลาขึ้นแล้ว
บิน
แม่จะคิดว่า
ค่อยๆดันสติ๊กครับอย่าไปดันพรวดให้เขาแบบฉีดเต็มที่
มันสิมีแบบนี้บ่ในไทย
แม่น
ค่อยๆเขาขึ้นนิ่มๆอย่างนี้
ตัวนี้ เองเนาะ
ขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆดันไป
แม่จะสิคิดอยู่
ไม่ต้องออกตัวแบบฉูดฉาดแต่ค่อยๆเติมสติ๊กให้เร็วไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
คิดอยู่ว่ามี <laughs> ป๊าดพ่อพี่น้อง
อย่าไปกระชาก
น้องเบียร์กับแม่น่ะแทบบ่อยากเชื่อได้ว่าสิมีแบบนี้คิดว่ามันคันว่าบินมันก็ต้องมีแต่เป็นน้ำแหละเนาะแม่ออกไปเนาะ
เนี่ย
อืม
อันนี้คือเราเห็นที่ว่าตัวยนต์นั้นเป็นน้ำออกว่าตัวนี้เป็นเม็ดพ่อพี่น้องเอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ยน้องเดียน่ะบ่อยากเชื่อสายตาก็ต้องเชื่อ
เดี๋ยวเราไป เส้นจบเส้นไปกลับปื้อเดี๋ยวปุ๋ยเหลือ 38 37 มาเนี่ยปุ๊บ เราเสร็จเราจบงานปิดงานเราบิน ซ้ำให้เขา นิดหน่อย
โอ้ อืมคักเนาะแม่ อุปกรณ์เขาน่ะ ตัวนี้แบตเตอรี่มัน สองอันนี้แบตเตอรี่ป๊าอยากไล่บ่แม่
หลายเลย
ขอ FC แหน่ติจักเทื่อ <laughs>
ทันสมัยแท้
ทันแท้ยอมรับเลย
ยอมรับ
เชื่อแล้วบ่บัดนี้แม่
เสีย
นี่ๆเอาแบตเตอรี่ใส่ก่อนโอ้นี่
แบตก็ใหญ่เนาะ
นั่นแหละใส่แบตเตอรี่ทางข้าง บัดนี้ก็สิเอาปุ๋ยมาใส่บัดนี้อู้เต็มนี่โอ๊ยหว่านได้โดนแล้วเนาะแม่
อืม
ໂອ້ ເພິ່ນລົງແລ້ວສາມຄັ້ງ. ປ້າດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຸດຍອດເລີຍເນາະແມ່. ຍອມຮັບເລີຍບໍ່ແມ່?
ຍອມຮັບບໍ່ເຊື່ອ.
ຄັນເຈົ້າໄດ້ໄປໄທ ຊິໄປຖາມຄົນໄທວ່າຈັ່ງໃດ?
ເບິ່ງໃນກໍວ່າ
ໂອ້ ໂຫ ຈົນເບິດ
ເບິດຫຼາຍເດ້.
ວ້າ
ເບິດຫຼາຍເດ້.
ຈັກໄລ່ເດ້ເນາະແມ່ ແບບ
ໃສ່
ຢາກໄລ່ຄືກັນແຫຼະ. ໂອ້ຍ ຄັກອີ່ຫຼີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຝີມືຄົນໄທ. ຄັນເຈົ້າໄດ້ເປັນກັບຕາ ຈະໄປຖາມຄົນໄທວ່າຈັ່ງໃດແມ່?
ຖາມວ່າຜະລິດຢູ່ໃສ ສ້າງຢູ່ໃສ ແລ້ວເຮັດຈັ່ງໃດ ມີຫຍັງແດ່ ແລ້ວເວລາຂຶ້ນເວລາລົງໃຊ້ອີ່ຫຍັງ ເຮັດເອງບໍ່?
ຄົນໄທຜະລິດເອງ ເຊື່ອບໍ່?
ເຊື່ອ
ແລ້ວເຮັດແນວ ດີບສະໂລມາແຕ່ງແມ່ດອກດຽວ.
ດີບສະໂລມາແຕ່ງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ.
ເດ້ໆໆ ໃບພັນຂຶ້ນແມ່.
ໂອ້ ແບບ
ແບບນູນຕົວພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ປຸຍ ເດ້ໆໆ ເຫັນບໍ່ ມັນຊິເປັນຄືເຮົາຫວ່ານ ເຫັນບໍ່ເນາະ? ເຮົາສັງເກດໄດ້ເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
เสร็จแล้วครับ ปั๊มให้เขา
ແບບວ່າບໍ່
ถ่ายตอนลง
ບໍ່ໄດ້ຜ່າກົກເຂົ້າ.
ແມ່ນ.
ເຮົາວ່ານະ ເພາະວ່າຍ່າງໃສ່ປຸຍຢູ່ສອກ ຍ່າງຜ່າຕົ້ນເຂົ້າຢູ່ ປູແກ່ຊາກປູ
ຄັກ
ງານແກ່.
ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍແມ່
ຂອງຄຸນຍົກ ກັນເມັດສວຍງາມ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍເພິ່ນຄວບຄຸມໄດ້ດີໄດ້ ແບບວ່າເພິ່ນບໍ່ແພ້ຄົນອື່ນໄດ້.
ບໍ່ແມ່ນ ແຕ່ວ່າເຂົາເຮັດຈັ່ງຊີ້ນີ້ ຢູ່ອາລີເນາະ.
เรียบร้อย โอเค
ສຸດຍອດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ
จบครับ ก็จะเหลือพ่นนิดหน่อยแค่นี้ เสร็จเรียบร้อย กลับไปทุกครั้งที่หว่านปุ๋ยก็ไปทำความสะอาดให้ดีนะครับ ปุ๋ยกัด แกะ เช็ด ทำความสะอาดให้ดี
น้ำก็ພໍດີພໍງາມ.
โอเค จบครับ เสร็จเรียบร้อย รับประกันความงาม โอเคครับ ถือว่าหว่านปุ๋ยสามก้อนก็ทำงานทัน ขนาดจะวิ่งไปชาร์จไฟบ้านนะครับ แต่เดี๋ยวอนาคตอาจจะเก็บตังค์ซื้ออีกสักก้อนหนึ่ง ผมว่าสี่ก้อนกำลังดี สามก้อนผมว่าแบตจะรับภาระไป เพราะว่าเหมือนวนอุณหภูมิเขาจะสูง ก็ให้นอนห้องแอร์ไป
มากำลัง
ก็เสร็จเรียบร้อย โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย ก็ไม่ยากอย่างที่คิด
ຍອມຮັບເລີຍວ່າ
บางทีถ้าอย่างครูที่เขามาสอน เขาสอนตามหลักสูตรที่เขาอบรม เขาก็จะให้ตัว 6.25 เรามา
ສຸດຍອດ
ทีนี้อยู่ที่เรา อยู่ที่ไหวพริบเรา เราจะปรับแต่งยังไง จะหว่านปุ๋ยเขาเสมอไหม จะ
ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງ
ไม่ใช่แบบหว่านไป โอ้โห ปุ๋ยเหลือสามลูก ไม่ใช่แล้ว เราหว่านบางเกินที่เขาต้องการ ทีนี้ไปพรมไปซ้ำมันก็ไม่เสมอเหมือนที่บินในโปรแกรมเลยใช่ไหม
ແມ່ນນະ ຂາວໆນະ.
เราต้องเอาให้ใกล้เคียงเหลืออย่างน้อยครึ่งลูก ไม่เกินลูกอะไรอย่างเงี้ย เกินลูกก็ลูกนึงก็ว่าเยอะแล้ว
ວ່ານີ້ຄືເທິງຟ້າ
แล้วก็
ຄືວ່າເທິງຟ້າ ເພາະວ່າເປັນແບບ
นั่นแหละ ไม่รู้จะพูดอะไรละ ก็จดไว้ เราต้องจดไว้คิด บางทีเราจำไม่ได้ เอาอันนี้ไปคูณไปหารไปอะไรเงี้ย แล้วแต่คูณจำนวนเที่ยว คูณครั้งที่ขึ้นลง แล้วปุ๋ยเหลือเท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่ เราต้องคิด
มันจะเห็นแต่ตัวในเน็ตเนาะ
มันจะเป๊ะครับ จะใกล้เคียง แล้วก็ถ้าปุ๋ยเหลือ เราถามลุงเขาเลยว่า ตรงไหนที่ข้าวไม่ค่อยงาม เพราะงามนาเนี่ยจะงามไม่เสมอแน่ ตรงไหนแงนซ้ำเลย บินเลยปืดปืดปืด วิ่งซ้ำไปเลย
พอซื้อแบบนี้มาใส่เนาะ
ทีนี้เขาก็พอใจ เราก็สบายใจ ต่างคนต่างแฮปปี้ก็โอเค แล้วก็อย่าไปซีเรียสนะครับ ปุ๋ยก็จะมีขึ้นเนี่ย ตอนเก็บออกก็จะมีขึ้นหัวคะนาบ้างอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่แบบนู่นเกลื่อนกุบอะไรขนาดนั้น มีมั่งนะครับ ต้องทำใจถ้าจะใช้โดรน แต่ในริ้วนาผมรับประกันว่าเสมอบึดแน่นอน นี่ครับ ดูนี่ คราบปุ๋ย กลับมาแล้วก็เดี๋ยวลมเป่า แปรงปัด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  เช็ดชุดสายไฟ แล้วก็หัวหน้าเก็บได้ เช็ดทำความสะอาดให้หมด ขาเขือเนี่ยปุ๋ยทั้งนั้นนะครับเนี่ย
เบิดเอง ลูกเอง ลูกเอง
นี่ครับ น็อตแปด น็อตแปดตัว นี่ขนาดผมไปหว่านมาแค่ 13 ไร่ เห็นไหม เม็ดมดเข้าไปคาไปอมนะครับ แล้วถ้าเราไม่เช็ดไม่ล้างแล้วเราไปฉีดยาเป็นไงครับ บันเทิงนะ สุดวงจร
จังซี่นะ มันก็ยังว่าพาให้ลงหลายเนาะ
เก็บให้แหลก
ตกมันมีหลายโลเลยเนาะ
โอ้ย ดูนะครับ เม็ดปุ๋ย นี่ขี้ผงขี้ไพล การ 3 วันแกะ แล้วก็อย่าใช้น้ำล้างนะ ใช้พวกนี้ปัดปัด เพราะลม เดี๋ยวลมเป่าไล่ช่วย แต่อย่าบีบแรงจนเกินไป ปัดตามเนี่ย ตามทรงตามซอกเนี่ย
ป๊าด เป็นจั่งใดแม่ หลังจากที่เจ้าได้เห็นเนี่ย เจ้าคิดว่าตอนแรกเป็นจั่งใด เจ้าคือคิดว่ามันบ่มีอยู่จริง
ตอนแรกก็บ่คิดพ้อ บ่คิดเห็น บ่อ่านเห็นว่าสิมีแบบนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้นี่เห็นแล้ว
เป็นจั่งใดแม่
โอ้ย คักๆๆ สุดยอดเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดจริงๆ
ชุดนั้นหั้นหา เฮาคิดว่ามันจะได้แต่ปุ๋ยน้ำเนาะ
แม่น
แต่มารอบนี้นะพ่อแม่พี่น้อง ปุ๋ยเม็ดนะ
เชื่อแล้ว เชื่อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เชื่อว่าคนไทยนี่คิดอีหยัง ทำอีหยัง อยากได้อีหยัง คิดออกมา ผลิตออกมาให้ได้โลด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้าประสาท เพิ่นเก่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สุดยอด ยอมใจเด้อ
ยอมใจเด้อ
คันเจ้าได้ไปไทย เจ้าสิไปถามคนไทยว่าจั่งใด
คันว่าแม่น้องเดียได้ไปไทย สิไปถามว่าคนไทยว่า คนไทยผลิตอยู่ไส ว่าคือว่าสิได้ไปเบิ่งไว้
<laughs> คนไทยผลิตอยู่ไส
แม่น แล้วก็เฮ็ดจั่งใดแน่เนาะ แล้วก็บีบ โอ้ย ก็คือกันแล้วก็นั่นแหละ บีบรีโมท บีบจั่งใดจั่งใด แล้วก็สิไปแอบไปเฮียนนำเนาะ พ่อแม่พี่น้อง บ่เทื่อว่ามีชาติหน้ามีจริงเนาะ พ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นชาติหน้าชาตินี้ บ่เทื่อว่าถืกหวยเลขเนาะ ถืกเลขหกโต สิซื้อมาใส่
ແຕ່ຊາດນີ້ຄືຊິບໍ່ມີປັນຍາແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ມີປັນຍາ.
ຄລິບນີ້ນ້ອງເດຍກໍໄດ້ໃຫ້ແມ່ລະເຫັນອີກສິ່ງໜຶ່ງເນາະ ສິ່ງທີ່ລາວຢາກເຫັນແປກໆໃນຕາວ່າຊັ້ນຊະ. ກ່ອນອື່ນນ້ອງເດຍຈາກກັນໄປເນາະ ກໍຝາກ FC ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາສອງຄົນແດ່ເດີ ໂດຍການບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ກາບສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.